เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios ครับ ปี 2006 minor change แล้วครับ เป็นโฉมไฟหยักแล้วสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ โคมดำอย่างหล่อครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคัน ท่อแต่งเสียงนุ่มๆ แม็กสวยครับกับยางดอกดี เอาไปใช้กันอีกยาวๆครับ มี airbag ด้วยคันนี้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า Vios ตัว E ปี 06 รถพร้อมเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ สภาพดีมากๆ แต่งหล่อนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องเดิมสวยสะอาดมากเลยครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบคานหน้าเดิมบาง รถสภาพดีนะครับ ราคาเปิดมาที่ 69,000 บาทครับ 69,000 บาท Vios ปี 06 minor change แล้วครับ ดีกว่าซื้อมอไซค์ครับ ขี่เที่ยวขี่เดินทางต่างจังหวัดข้ามภาคข้ามจังหวัด ออกเที่ยวสงกรานต์กลับบ้านต่างจังหวัดขับเข้ากรุงเทพเหมาะๆเลยครับ นั่งสบาย รุ่นนี้อึดทนครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เบาะคู่ๆไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เบาะหน้ามีลายงาบ้างนะครับ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วย เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส 69,000 บาทครับ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ